แม่ขอบคุณ
ขอบคุณ ที่ทำให้ รวดรัดได้ไว ที่สุดอะค่ะหนูขอบพระคุณมากเลยค่ะที่ ได้คนร้ายมาดำเนินคดีสูงที่สุดอะค่ะ หนูขอบคุณมากนะคะ
ว่า
ขอบคุณมากค่ะ
โอเค จบแล้ว เก้าโอเค ตามงาน ครับ ขอบคุณมากครับ
ท่านคณะกรรมการครับที่มาให้กำลังใจกับ ทีมงาน นะครับของปากเกร็ด นะครับที่สามารถคลี่คลายคดีนี้ นะครับได้อย่าง รวดเร็วนะครับแล้วก็ ค่อนข้างครบถ้วน นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับที่มาให้กำลังใจครับ
ครับผมครับขอบครับ มีอะไรเพิ่มไหม
นะสู้ๆนะเสียใจด้วย
ค่ะ
มีแล้ว
เฮ้ยตัวเล็กมานั่งนี่
คงต้องสอบ ในส่วนของพยานที่รู้เห็นนะครับหรือในส่วนของ ชื่อคุณดิวนะครับที่ไปออกรายการนะครับในจุดเกิดเหตุ จุดแรกนะครับก็คงต้องเชิญมาสอบปากคำเพิ่มเติมตอนนี้ก็ได้ติดต่อไปนะครับก็เดี๋ยวคงครบถ้วนทุกอย่างครับก็ในส่วนของ วัตถุรวมถึงคราบเลือดหรือจุดต่างๆเพราะว่าพิสูจน์หลักฐานเนี่ยก็ได้เข้าไปดูที่เกิดเหตุนะครับณวันแรกตอนคืนวันนั้นที่ไปดูที่เกิดเหตุที่บ้านนะครับที่บอกว่ามาตามเส้นไหนก็ไปตามติดตามนะครับก็ไปเจอกล้องวงจรปิดในส่วนของทำร้ายเนี่ยต้นแล้วนะครับถ้างั้นถ้านิ่งนอนใจตั้งแต่ต้นเนี่ยเราไม่ตามคดีนี้นะครับเราจะไม่ทราบเลยว่า ทอยเนี่ยเป็นผู้ต้องหา
เฮ้ยตัวเล็กมานั่งนี่
คุณเจ้าหน้าที่ตำรวจอะค่ะ แล้วก็ทุกๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับคดีน้องอะค่ะที่เขาช่วยน้องจนจับ ได้อย่างรวดเร็ว จับคนร้ายได้อย่างรวดเร็วอะค่ะ
ตำรวจทำงานประทับใจไหม
ขอบ ประทับใจค่ะประทับใจทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
มันก็ทำให้การทำงานตำรวจมัน สะดวกนะครับ ซึ่งตอนช่วงนั้นผมก็ไม่ได้
ยิ่งถ้าหลาน
ในช่วงที่ทำงานอยู่เราไม่ได้ดูข่าวเลยไม่ได้ดูอะไรเลยผมก็ไม่รู้ว่า
อยู่กับเขายิ่งกดดันไปใหญ่ ดีถ้าเกิดเขา
ที่ดีขึ้นครับคือผมไม่ได้ดูข่าวเลย ผมไม่ได้ดูข่าวเลยครับก็เลยผมก็เลยไม่รู้ว่าเป็นยังไง แต่ว่าจะมีเพื่อนๆหรือว่ามีพี่ๆผู้บังคับบัญชาต่างๆ โทรมาสอบถามว่ามันเป็นยังไงทำไมข่าวถึงออกไปอีกแบบนึงอะไรเงี้ยครับซึ่งถามว่าอาจจะพูดถ้าพูดตรงๆก็คือตอนแรกก็ต้องรู้สึกแบบเฮ้ยเราทำเต็มที่ทุกอย่างเลยนะแต่ทำไมข่าวมันออกเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับตอนนั้นก็ต้องรู้สึกบ้างนิดนึงครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้โทษของพี่ๆสื่อมวลชนเนาะเพราะว่าอย่างสิ่งหนึ่งที่ผมก็ประทับใจว่าการที่พี่เกาะติด เหตุการณ์เนี้ยอย่างการที่ไปอยู่หน้าบ้านไปเกาะติดอยู่ที่หน้าบ้านของทอยเนี่ยมันก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ทอยมันไม่หนีด้วยนะครับ อันนี้ผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีครับที่ดีมากๆ
เนี่ย
ครับขอบคุณมากนะครับ
แม่บอกกล้องหน่อยเออ จบที่ดี โอเคขอบคุณครับขอบคุณมากมากมาก เป็นกำลังใจให้กันแม่
ครับก็คงต้องสอบ ในส่วนของพยานที่รู้เห็นนะครับที่ในส่วนของ ชื่อคุณบิวนะครับที่ไปออกรายการนะครับก็คงต้องเชิญมาเป็นพยานในส่วนของการสอบปากคำเพราะว่าเป็นพยานที่ประจักษ์พยานที่เห็นรู้เห็นนะครับในจุดเกิดเหตุ จุดแรกนะครับก็คงต้องเชิญมาสอบปากคำเพิ่มเติมตอนนี้ก็ได้ติดต่อไปนะครับก็เดี๋ยวคงจะมาสอบปากคำเพิ่มเติมในกรณีนี้นะครับ
ส่วนพยานวัตถุต่างๆเนี่ยตอนนี้ถือว่าครบถ้วนยังครับต้อง
ครับครบถ้วนทุกอย่างครับก็ในส่วนของ วัตถุพยานแล้วก็ ในส่วนของ ที่คิดว่าเป็นสิ่งของที่ใช้ในการก่อเหตุเนี่ยก็ได้รวบรวมส่งพิสูจน์หลักฐานหมดทุกอย่างนะครับรวมถึงคราบเลือดหรือจุดต่างๆเพราะว่าพิสูจน์หลักฐานเนี่ยก็ได้เข้าไปดูที่เกิดเหตุนะครับณ วันแรกตอนคืนวันนั้นที่ไปดูที่เกิดเหตุที่บ้านนะครับก็เก็บพยานหลักฐานทุกอย่าง ครบหมดแล้วนะครับ
ในส่วนของอะไรบ้าง
ก็ยังดำเนินข้อหาในส่วนของการฆ่าผู้อื่นนะครับแล้วก็อำพรางศพแล้วก็ในส่วนของแจ้งข้อความเป็นเท็จนะครับ
มันพยานหลักฐานต่างๆคำให้การเนี่ยมันจะไปถึงเรื่องของไตร่ตรองเรื่องการวางแผนไหมครับ
นั้นอยู่ในรูปของสำนวนนะครับคงต้องไป สอบสวนและสืบสวนต่อไปนะครับแต่ในช่วงที่ดูนะครับในที่ข่าวไปออกไปเนี่ยนะครับก็มีความเป็นไปได้ไหม ก็ในช่วงนี้ตำรวจก็ไปการสืบสวนสอบสวนเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระเป๋าเดินทางก็ดีนะครับหรือว่ากล้องวงจรปิดก็ดีเนี่ยเราก็ให้ความใส่ใจและติดตามอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ทราบว่าตำรวจได้ทำอะไรบ้างนะครับเพราะว่าบางอย่างเนี่ยเป็นข้อมูลพยานหลักฐานซึ่งอยู่ในสำนวนเราก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ทุกอย่างว่าได้ทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับบางอย่างสื่ออาจจะไม่ทราบว่าเราได้ทำไปแล้วเราได้มีกล้องเก็บกล้องมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่ลักษณะการเก็บกล้องเนี่ยเราไม่สามารถจะบอกใครได้ว่าเรามีข้อมูลอะไรบ้างเพราะว่าณตอนนั้นเนี่ยผู้ต้องหายังไม่รับสารภาพนะครับเราต้องเก็บเป็นความลับเพื่อให้ผู้ต้องหาเนี่ยรับสารภาพก่อนนะครับเราถึงจะเผยแพร่หรือว่าเราถึงจะแจ้งในส่วนของข้อมูลต่างๆได้ นะครับก็ฝากเรียนสื่อมวลชนด้วยนะครับแล้วก็คดีเนี้ยตำรวจนะครับในส่วนของสภ.ปากเกร็ดเนี่ยตั้งแต่วันแรกนะครับที่ทางทอยและคุณแม่ มาแจ้งนะครับตั้งแต่วันแรกเลยนะครับที่ยังไม่ทราบว่าเป็นคดีอะไรก็ ตั้งแต่รับปุ๊บนะครับก็มีการมีได้เบอร์ของนุ่นนะครับแล้วก็ไปติดตามดูว่าเบอร์เนี่ยมีการเปิดและมีการ เช็คเบสว่าอยู่ที่ไหนไหมก็ไม่มีการเปิด สืบสวนเนี่ยก็ได้ติดตามอยู่แล้วว่ามีเหตุข้อสงสัยอยู่แล้วนะครับว่าถึงแม้ทะเลาะกันยังไงโทรศัพท์เนี่ยก็ต้องมีการเปิดนะครับแต่รายละเอียดหลักฐานพยานต่างๆก็ยังไม่สามารถที่จะทำได้เพราะว่าหนึ่งก็คือทอยก็พยายามเบี่ยงเบนทุกอย่าง นะครับจนผ่านไปวันหนึ่งเนี่ยถึงรู้ว่าทำไมคนคนหนึ่งเนี่ยถึงไม่เปิดโทรศัพท์เนี่ยนะครับก็เป็นเหตุสงสัยก็มีการขอตำรวจสืบสวนเนี่ยก็ไปตามกล้องวงจรปิดตามที่ทอยบอกนะครับที่บอกว่ามาตามเส้นไหนก็ไปตามติดตามนะครับก็ไปเจอกล้องวงจรปิดในส่วนของทำร้ายเนี่ยตำรวจเนี่ยก็เจอกล้องวงจรปิดนี้ก่อนแล้วนะครับแต่ข้อมูลนี้เราไม่สามารถที่จะให้ได้ และไม่สามารถที่จะบอกได้เพราะว่าเราต้องใช้เป็นพยานผูกมัดของผู้ต้องหา นะครับ ก็กลายก็อาจจะสื่อก็อาจจะคิดว่าเรายังไม่ทราบแต่จริงๆข้อมูลพวกนี้ตำรวจมีอยู่แล้วนะครับ แต่เราไม่สามารถที่ต้องรอวันนั้นน่ะทอยน่าจะ รับสารภาพประมาณ 6:30 น.นะครับก่อนที่ ข่าวจะเผยแพร่ออกไปนะครับแล้วก็จุดที่ไปที่นั่นนะก็ตำรวจก็เป็นการประสานกับฝั่งของตำรวจที่ปราจีนว่าจุดตรงเนี้ย นะทอยรับสารภาพว่าอยู่ที่นั่นให้ไปประสานว่าจุดอยู่ตรงไหนบ้างเบื้องต้นแล้วจะติดตามไปนะครับก็เป็นเหตุที่ว่านักข่าวก็ได้ติดตามไปด้วยนะครับก็อาจจะเจอในจังหวะพอดีหรืออย่างไรนะครับก็ขอเรียนให้ทราบว่าในกรณีนี้ตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจแล้วก็ดำเนินการมาตั้งแต่ต้นแล้วนะครับถ้างั้นถ้านิ่งนอนใจตั้งแต่ต้นเนี่ยเราไม่ตามคดีนี้นะครับเราจะไม่ทราบเลยว่า ทอยเนี่ยเป็นผู้ต้องหาเพราะมันมีเหตุสงสัยหลายอย่าง นะครับแต่ทอยเนี่ยมาให้การวกวนพูดไปแล้วก็ต้องมีการจับในส่วนของจิตวิทยาของตำรวจด้วยนะครับดูการตอบปัญหาดูอะไรด้วยผสมด้วย นะครับก็ขออนุญาตเรียนให้สื่อมวลชนทราบแล้วก็เรียนให้คุณแม่ทราบด้วยแต่คุณแม่ทราบอยู่แล้วเพราะว่าทำงานร่วมกับตำรวจมาตลอดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตั้งแต่วันนั้นก็เจอผมตั้งแต่วันแรกที่ไปที่บ้านทอยวันที่รับสารภาพใช่ไหมครับ ก็จะติดตามแล้วก็ทำงานด้วยกันมาตลอดอยู่แล้วนะครับ
มันสามารถเปิดได้หรือเปิดไม่ได้ครับจากที่เราสอบสวนเพิ่มเติม
อันนี้เป็นข้อมูลในสำนวนนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยอันนั้นเป็นกล้องดัมเฉยๆไม่สามารถจะบันทึกได้ นะครับที่ให้การตั้งแต่ต้นที่สืบไปดูแล้วแล้วสืบก็ไปดูกล้องนั้นแล้วเอามาดูแล้วตั้งแต่วันแรกแล้ว
ครับ
มันไม่มีข้อมูลอะไรอยู่ในนั้นเลย นะครับ
ในส่วนของ
แต่เห็นมีการติดกล้องเพิ่มเติมที่หน้ารถนะครับผู้กำกับได้มีการตรวจสอบก่อนและหลัง หรือว่าการถอดปลั๊กหรืออะไรตามที่สังคมเขาตั้ง
เดี๋ยวกล้องนั้น ลองสืบกล้องนั้นไม่มีตั้งแต่ต้นอยู่แล้วถูกไหม
กล้องในส่วนของกล้อง พูดครับกล้องหน้ารถนะครับตั้งแต่วันแรกที่เข้าไปพูดคุยกับทอยที่เข้าไปที่บ้านนะครับก็ได้ไปตรวจสอบในเบื้องต้นกับกล้องตัวนี้แล้วซึ่งกล้องตัวนี้มันไม่ได้เสียบเอาไว้เพราะว่ามันไม่มีการบันทึกในห่วงของระยะเวลาตั้งแต่
กล้องหน้ารถ
ใกล้เคียงที่เกิดเหตุ นะครับเพียงแต่ว่าทอยเนี่ยทอยอธิบายว่าปกติ รถคันนี้จะมีกล้องตัวหนึ่งที่ใช้ปกติอยู่แล้วแต่ว่าเขาเอาไป ที่รถอีกคันหนึ่งที่เขาขายไปแล้วแต่ก็คือขายไปนานแล้วแหละขายไปนานแล้วเพราะว่า ในตัวของกล้องตัวนี้มันไม่มีการบันทึกนะครับซึ่งตรงนี้เราก็ตรวจยึดมาแล้วเพราะว่าตอนแรกเราก็ต้องอยากได้ข้อมูลในกล้องตัวนี้แหละเพราะว่ามันจะเป็นหลักฐานสำคัญ ในการที่แบบอาจจะมีการบันทึกเสียงบันทึกอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าตรวจสอบแล้วเนี่ยตัวกล้องเนี้ยไม่มีข้อมูลเพราะว่าเขาไม่ได้เสียบ ตั้งแต่แรกครับผม
คำว่าไม่ได้เสียบครับรองคือก่อนจะเกิดเหตุในช่วงอาทิตย์หนึ่ง3 วัน 5 วันหรือว่าเขาไม่ได้เสียบมาตลอด
ใช่ครับใช่ครับย้อนหลังไปไม่ได้เสียบมาโดยตลอด
ไม่ได้มีการเตรียมการว่าจะก่อเหตุแล้วมีการถอด
อ๋อไม่
ก็ยังไม่ได้มุ่งไปถึงขนาดว่าเตรียมการอันนี้อยู่ในขั้นตอนการสืบสวนสอบสวนเพิ่มเติมนะครับก็พยานหลักฐานตำรวจก็มีอยู่แล้วนะครับก็บางอย่างก็บอกไม่ได้ว่ามีหลักฐานได้แล้วก็เข้าใจว่าที่ไปหาข้อมูลหลักฐานเพิ่มเติมก็อาจจะเป็นที่ข้อสงสัยของประชาชนและก็สื่อมวลชนนะครับแต่เรื่องนี้ตำรวจไม่ได้ทิ้งในส่วนนี้อยู่แล้วเราเก็บในส่วนนี้ทุกอย่างไว้หมดแล้วเพียงแต่ว่าเราไม่ได้บอกว่าเราได้เก็บอะไรบ้างเท่านั้นเอง
ยังไม่มุ่งถึงขนาดนั้น
อาจจะไม่เข้าใจในส่วนนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของอื่นๆนะครับก็คิดว่า เราได้เก็บครบถ้วนแล้วไม่น่าจะมีอะไรที่จะขาดออกไปนะครับก็ฝากทุกท่านให้เข้าใจด้วยแล้วก็ประชาชนทุกท่านเข้าใจด้วยว่าเราทำเต็มที่ทุกอย่างแล้วตำรวจทำเต็มที่ทุกอย่างนะครับ
วันนี้เห็นพิสูจน์หลักฐานเข้าไปมีการเก็บเพิ่มครับผู้กำกับ แล้วก็มีการเอารถออกมาด้วยอันนี้เป็นการเก็บประเด็นข้อสงสัยหรือเก็บตกจุดไหนยังไงบ้างฮะ
มันมีเกี่ยวกับในส่วนของเรื่องของเก็บดินเก็บดินนะครับรอยดินนะเพื่อตรวจสอบเพิ่มเติมครับ
เทียบกับตรงจุดพบศพนะ
ตรงจุดที่อยู่ในบ้านจะมีช่วงที่อยู่หลังบ้านมีเก็บเรื่องดินเรื่องอะไรเงี้ย ครับประกอบ
ก็บางอย่างก็โอเคนะเข้าใจได้ว่าเราบอกได้ส่วนหนึ่งนะครับเราก็จะบอกได้ส่วนหนึ่งเท่านั้นที่มันเป็นพยานหลักฐานอยู่ในสำนวนนะครับคงบอกได้ไม่หมดก็
วันนี้แม่มาทำผมเรียนงี้ฮะตั้งแต่ มาแจ้งความและเกิดเหตุ เราได้มีประสานงานดูตั้งแต่เริ่มต้น ก่อนที่จะมีคลิปมีอะไรต่างๆครับมีของเดิมอยู่ซึ่งเราสามารถเผยแพร่ได้ วันนี้ก็เรียนนี้ครับท่านตำรวจครับ เราทำดีเราไม่ต้องเกรงกลัวใดๆทั้งสิ้น ในภาคประชาชนตัวผมเองเนี่ยติดตามการทำงานของตำรวจจังหวัดนนท์อยู่ตลอดเวลานะครับ มีการทำงานที่รวดเร็วและถูกต้องนะครับกราบเรียนนี้ครับท่านคุณแม่ได้เห็นตั้งแต่ต้นแล้วว่าเขาทำอะไรบ้าง เพียงแต่บางครั้งคุณแม่อาจจะสื่อสารแบบชาวบ้านไม่เข้าใจเลยอาจจะเกิดข้อผิดพลาด แต่ผมกราบเรียนว่าสิ่งที่ตำรวจจังหวัดนนทบุรีและปากเกร็ดทำเนี่ยถูกต้องครบถ้วนรวดเร็ว มากนะครับ เพราะเราทำงานตั้งแต่ประจำวันลงปุ๊บเราทำงานเลย เพราะเกิดข้อสงสัยตั้งแต่แม่ตำรวจไม่นิ่งนอนใจนะครับ ก็เลยอยากให้สื่อมวลชนนะครับ ให้กำลังใจกับตำรวจที่ทำงานแบบถูกต้องและดี เพราะไม่งั้นเนี่ยคนต่อไปที่จะทำงานก็ไม่กล้าทำพอจะทำอะไรปุ๊บก็จะทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าผิดพลาดหรือไม่ครบถ้วนบางเรื่องหรือการสื่อสารที่ไม่ถูกต้องเนี่ยอาจจะทำให้ตำรวจเขาเดือดร้อนงั้นก็ฝากเรียนสื่อมวลชนนะครับ ว่าในภาคประชาชนนะครับ ในฐานะผมเป็นตัวแทนของชาวจังหวัดนนทบุรีนะครับ ให้กำลังใจตำรวจเต็มที่ครับ ขอบคุณมากครับ แม่